เกมหวยช่วง
ปล้นแฟนเที่ยว
อะไร
รายการเกาะช้าง รายการปล้นแฟนเที่ยวค่ะ
ฮะ
ปล้นแฟนเที่ยว
ทำไมต้องปล้น
เพราะว่าเราไม่มีตังค์ แต่แฟนเรามีตังค์ แล้ววันนี้จะพาไปไหนคะ
วันนี้พามาเดินเล่นหน้าหาดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
หาดอะไรเอ่ย
หาดทรายขาวเกาะช้าง
แนะนำสถานที่หน่อยค่ะ
แนะนำสถานที่เหรอ ที่นี่ก็จะมี อะไรอ่ะ
เอ้า วันนี้ คุณเกมจะพาไปไหนคะ คุณเกม
วันนี้เราพามาเดินเที่ยวที่ หาดทรายขาวเกาะช้างครับ
ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบหกโมงแล้ว
นี่ก็คือหาดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีความยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร วัดโดยจานดาวเทียมไทยคมแห่งประเทศไทย เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว
<laughs> แล้วณปัจจุบันนี้ยาวเท่าไหร่มัน
ณ ปัจจุบันนี้
มันอาจจะยาวเพิ่มขึ้น
ข้อมูลเท่าที่หาได้ โดยอัปเดตล่าสุด หาดมีความยาวขึ้นกว่า สามสิบ กิโลเมตร วัดโดย ดาวเทียมเทเลคอม ของประเทศสหรัฐอเมริกา
คุณเดินเร็วไอเดินไม่ทัน ห่วย
ในจุดนี้ บอกได้เลยว่าที่หาดยาวขึ้นก็เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของ ขั้วโลกเหนือแอนตาร์กติกา ได้น้ำแข็งละลายแล้วก็เลยทำให้มีมวลน้ำทะเลมากขึ้นทำให้
แอนตาแอนตาร์กติกาหรือบาลติกาคะ
อ่าบาลติกาเป็นพิซซ่าแต่ว่า
<laughs>
จากที่น้ำทะเลมีมวลมากขึ้นทำให้ หาดของเกาะนี้มีความยาวมากขึ้นจากเดิม ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเป็น สามสิบห้า กิโลเมตรโดยรวมครับ
คัด
ภายในระยะเวลา สิบสอง ปีเท่านั้น
เอ้าสั่งคัดแล้ว
ต่อจากตรงนี้นะครับบริเวณที่เป็นหาดที่ยาวที่สุดของประเทศแล้ว เรายังมี ฟู้ดวอล์กกิ้งที่ยาวที่สุดในโลกอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน
ตรงนี้คืออะไรคะ
จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างมากแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุด บน เอ่อเรียกว่า ในเขต ตะวันออกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นสะพานที่มีความเก่าแก่กว่าร้อยปี โดยเป็นสะพานที่มีล ลำธารน้ำ ไหลยาวตลอดทอดทั้งปีนะฮะโดยมีความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากถ้าเราเทียบดูจากชั้นน้ำตก ที่มีทั้งหมดเป็นเวลาจากบ้านด้านลงลงมาจนถึงลงไปที่หาดนี่นะครับจะมีความจะมีชั้นน้ำตกเนี่ยยาวถึงสิบห้าชั้น ด้วยกันและตอนนี้เราจะพาทุกคน ไปเดินที่ สะพานที่มีอดีตโบราณยาวนานมากที่สุดบนเกาะช้างครับผม
ตามไปเลย
อะไรตอนนี้ ตากล้องแม่งไปอยู่ข้างหลังแล้วกูจะทำงานยังไงเนี่ย อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อ่า Food Street นะครับ
ยังไม่ถึงเลย
เป็น เป็นถนนทางเดินที่ยาวที่สุด ของประเทศไทย ในปัจจุบันนะฮะ ถ้าเทียบมาแล้วก็ยาวตกประมาณยาวกว่าหาดทางเดินหาดนิดหน่อยนะครับจะยาวอยู่ที่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรซึ่งถ้าคนเดินก็คงเดินกันจนเหนื่อยแน่นอนแนะนำให้ขับรถดูนะฮะเป็นถนนที่ค่อนข้างคึกคักมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปชมนะฮะว่าตลาดที่นี่เขาคึกคักกันยังไงมั่งเราไปชมกันนะฮะมีของขายตลอดริมสองข้างทางแล้วก็เป็นตลาดที่เก่าแก่มากนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยที่เริ่มการค้าขายกับจีนในในอดีตยุคอโยธยานะฮะก็จะเริ่มมีมีชาวจีนเข้ามาตั้งรกรากและได้ก่อตั้งรากฐานเอาไว้นะฮะตอนนี้ก็คือก็จะมีการขายของเต็มริมสองข้างทางไปหมดนะครับ ถ่ายไปเลยสองข้างทาง
โอ้ นี่คือร้านอูดี
และจากประสบการณ์นะครับที่ผมไปมาแล้วหลายประเทศทั่วอาเซียนนะฮะผมก็จะบอกได้เลยนะครับว่าถนนบนเกาะช้างเนี่ยเรียบที่สุดในประเทศไทยนะฮะลองชมกันได้ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยนะครับ ว่าประเทศเรานี่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ ก็เพราะว่าถนนหนทางดีมากนะฮะ ถนนหนทางดีมาก ปกติตามชนบทถ้าเป็นประเทศอื่นๆนะ ถ้าเราไปนะครับ จะเห็นแต่ถนนลูกรังเท่านั้นเองนะ แต่บนนี้นะครับเป็นถนนลาดคอนกรีตและมียางมะตอยลาดอย่างดีนะฮะ กระบองไฟสวยที่สุดในโลกนะฮะ กระบองไฟสวยที่สุดในโลก สบายบาร์นะครับ อ่ะวันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เพียงเท่านี้กับโรงแรมที่มีประวัติยาวนานและเก่าแก่ที่สุดบนเกาะช้างนะฮะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่แนะนำมาพักที่เกาะช้างลากูนรีสอร์ทได้เลยนะครับ
และนี่คือเจ้าของ
อ่าและนี่คือคุณป้าสาคร เกิดมณี
<laughs>
บ๊ายบาย